มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
ตังตังตัง
สวัส
สวัสดี
สวัสดีคร
ดี
ครับ
ับพบกับพวกเราครับในช่วงบางขุนพรหมช่วงนี้ก็
บาง
สไตล์ของช่วงนี้ก็คือเปิดกรุมุกเก่าช่วงนี้จะได้ดูมุกเก่าๆที่บางท่านยังไม่เกิด
มุกเก่า
อ่า
ยังไม่เกิดพองัดขึ้นมาเล่นปุ๊บมันต้องงัดป่ะ
มันต้องงัด
มันต้องเขาเรียกว่าเปิดกุมันก็เรียกว่า
หยิบออกมา
งัดกูขึ้นมา
ขุดขุดหรืองัดได้
เด็กรุ่นหลังอาจจะเฮ้ยไม่เคยได้ยินเลยอะ
อ่า
อย่าว่าแต่เด็กรุ่นหลังเลยผมเองบางทีที่เล่นเฮ้ยมุกนี้มีด้วยเหรอ
มีมานานแล้วอะไรอย่างนี้
เออ บาง เด็กๆอาจไม่เกิดเคยไงเออเราก็
อ่า
ไม่เกิดเคยยังไงภาษาอะไรวะ
เออ ไม่ได้ดู ฮะ
อันนี้เป็นพนักงานเคยอยู่ร้านอาหารเหรอทำไมเปิดผ้าเย็นเสียงดังจัง
ตบหัวแกแล้วเจ็บหลังมือฉันวะ
มุกเก่าๆเนี่ยเปิดกรุมุกเก่าคนเล่นเนี่ยต้องเป็นคนเก่าด้วย
เออเก่าสิ
ต้องเก่ารุ่นอย่างนี้เลย
ใช่เดินมานี่อยากย่ายติดตามตัวมาเลย
โอ้ยเก่าเกิน
อันนั้นมันเก่าไป
อันนั้นเก่าจัด
เล่นเล่นมุกมุกก็มุกเก่าๆ
เก่าถ้าเป็นเพลงก็เพลงเก่า
เออ เพลงเก่าไปได้ไหมล่ะเพลงเก่าได้ไหมล่ะ
แหมดูหน้าเก่าขนาดนี้ทำไมจะไม่ได้เพลงเก่า
เอารู้ตัวหน้าเก่า
โอ้นี่หน้าเก่ากว่าชามสังกะโลกอีก
นำเสนอสักเพลงเพลงณวันนี้ขอเชิญท่านพ่อแม่พี่น้องเล่เข้ามาทางนี้ครับสองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามาจุงมือบุตรฉุดมือหลานประสานมือแฟนเดินควงแขนกันมาฟังเพลงมันอะไรวะเนี่ย
เออเหมือนก็แห่เหมือนแห่ป้ายเลย
เพลงเก่าเพลงเก่า
เหมือนแห่ป้ายหรือว่าโฆษณา
เหมือน
ก็เขาเรียกว่า
สักอย่าง
เออ
โฆษณานี้ประชาสัมพันธ์วิ่งรถแห่กัน
เอออย่างนี้เลยนะ
ใช่ครับพูดประกาศวันนี้ค่ำคืนนี้พบกับวงดนตรีนี่มีหางเครื่องมีอะไรมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นนักร้องไอ้เพิร์ดไอ้พจน์ไอ้ยศอีพองอะไรก็จะมีอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
สมัยก่อนเขาเล่นอันนี้มุกเก่าเหมือนกันนะ
สมัยก่อน เก่าเก่าเก่า
เออมุกเขามุกเขาอืมไอ้บอกเอาสมือถือมือแน่แน่แน่
ไอ้แต่มุก ใช่ครับ เออ เอาสะบื้อมาถือมือ สบู่มาถูหมู
เอาสบู่มาถือมือ
ถูกแล้ว
อะไรเงี้ย
ไอไม่สบาย
อ่ะ ทำไม
เมื่อวานไปหาหมอ
เป็นไง
หมอถามว่าเป็นอะไรเออผมไม่สบายผมเป็นโรคขันจับไซ เป็นไขจับสัน เป็น เขย่าขวด เป็นขวดเขย่า เป็นไขขับสัน เป็นไข้จับสัน
เฮ้ย
ถูกแล้ว
หาหมอหาหมอที่รักษาเกี่ยวกับหอคูจมูกปลูกเฮ้ย
เฮ้ย
หอคูจมักปลูก
เฮ้ย
หอปลูกจมูกมือ
เฮ้ย
ยังไม่ถูก
อ๋อ ยังดิยัง
ยังไม่ถูก ตกใจบอกยังไม่ถูก
หูคอจมูกปาก
อ่า
ปากเออ
ครับผมร้องไม่ได้แล้วครับ
ทำไมครับ
ทำไม
ลืมเนื้อแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพลงเก่าไง
ต้องรีบให้ร้องเดี๋ยวเพลงมันจะเก่าไปกว่านี้แล้วจะจำไม่ได้
ใช่
อ้าวขอเชิญครับรับฟังเพลงเก่าๆครับ
เพลงเก่าเก่า เก่าเก่า เพลงเก่าเก่า ใส่ในลิ้นชักไว้ยี่สิบปี ชักมาอีกที ก็ยังเก่าเก่า
โอ้โห
เก่าไหม
เก่าเก่าฟังเพลงอะไรเอาเพลงใหม่ๆ
ก็ยังเก่า ใหม่ใหม่
เออ
อ่า
ใหม่ใหม่ เพลงใหม่ๆถ้าร้องตอนนี้ ร้องมาอีกที ก็เป็นเพลงใหม่
เอางี้อยากอยากได้แบบกลางเก่ากลางใหม่
กลางเก่ากลางใหม่
เออ
กลางเก่ากลางใหม่
เออยังเข้าจังหวะเว้ย
เพลงกลางเก่ากลางใหม่ ร้องแบบนี้
นี่ ก็ยัง
จะร้องกี่ที ก็กลางเก่ากลางใหม่
อ่า
คนเขาเป็นจังหวะไงเขายังไงเขาก็ยัดเข้าไปใน
เอาเพลงที่ยังไม่มีใครร้องอ่ะ
อ่า
ยังไม่มีเว้ย บ้าหรือตะพวงไม่ใช่ข้าวหน้าเป็ด
เรียกไอ้
เกี่ยวกัน
โอ้โหไม่เกี่ยวกันเลย
เอาหน้าเป็ดของพี่พวงอะดิ
เออพี่พวงไงไส้เป็ดเขาอร่อยนะ
อ่า
ห้องหกไง
บางทีขายขายดีจัด
ขายดี
ขายดีจนไส้ไม่เหลือ
ก็ขายดีก็ไส้ไม่เหลือเลย
ใช่หมดแล้ว
ไส้หมดแล้วก็ยังมีไส้ให้กินไอ้ ไอ้
เคยไปกินเคยไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านเขาคลองหก
ครับครับ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดโอ้โหหนังเป็ดนี่
อ่า
ตอนแรกก็ถามว่าเฮ้ย หนังเป็ดร้านตะพวงนี่สักห้าแถวอาจารย์หนูเปล่า
ทำไมอ่ะ
เหนียวมาก
พี่เทพไปไป
บางที
ร้านเขาขายของพี่ก็ไปอำของเขา
เป็ด เป็ด
พี่ก็ขายของเนี่ยเวลาตลกใครเอาอะไรมา
เออ
อะไรเนี่ยมะม่วงเขา
ขายเนี่ยก็อำเขา
กะปิโว
ของเขาอร่อยนะมะม่วงไอ้
กะปิโว
ใช่มะม่วงเบากะปิโวอะ
มะม่วงเบาของเขามะม่วงเบาจริง
เบา
อ่า
สั่งไปโลได้มาแปดขีด
ใช่
อ้าว
เบามาก
ทำไมอ่ะ
พอดีวันนั้นกิโลมันเสีย
กะปิโวกะปิโว
เป็นไง
เออสั่งมากระปุกลูกโหมีหน่อยเดียวกลางกลางโวหมดเลย
ทำไมอ่ะ
นี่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 
อันนี้อำอันนี้อำ
ไม่เปิดฝามาตูดลึกเข้าไปขนาดนี้แล้วเนี่ย
ตูนโว
ตูดโวเลย
ทำเป็นน้ำพริกแต่โยงไม่ได้
เออเพลงเพลงเป็นไงเพลงเก่า
เพลง เพลงอะไรเมื่อกี้มันพูดพูดถึงเพลงอะไร
เพลงเมื่อกี้เพลงเก่าไปไง
เพลงเก่าก็
เออ
อ๋อ
บทกลอนเก่าๆเนี่ยบางที
ใช่มันร้อง
ก่อน
เขาสร้างเขาไว้เป็นตับเป็นแถวเป็นแนว
ต่อกันบ้างอะไรบ้าง
ครับครับ
นนในต้นอะไร ดูใบ ต่อต่อต่อนะ
แล้วก็
ต่อนะ นั่นแน่ต้น วันชื่ออะไรเนี่ย
พี่พวง
เออ
ใช่เปล่าแม่โทรถามที่บ้านเลยวันนี้ชื่ออะไร
เอ้า ก็พวงนั่นแหละ
เออพวงอะไร
เออ
อ่ะ
อุ้ยพวงอันนี้ชื่อตี
อ่า
เวลาถ้าเกิดคนเรารักกันก็จะโอ้ยสบายดีนะ
เออ
ของตี
เออ
รักกันมากรักกันมาก
พวงของตี
ของตีเหมือนมีคนเดียวอ่ะ
พอร้องปุ๊บก็ต้องตอบไงเป็นเป็นกลอน
ต่อต่อได้ได้
นั่นแน่ต้นอะไร ดูใบ ยาวยาว
ไม่รู้
ค่ะ แล้วจะไปไงมันต้องตอบสิคุณ
ต้องตอบใช่ไหม
เออเออนั่นแน่ต้นอะไร ดูใบ ยาวยาว
เขาเรียกว่าต้นมะพร้าวถ้าเออเอยมาจากสิงคโปร์
นั่นแน่ต้นอะไร ดูใบ กลมกลม
นั่นนั่นต้นมายม
เอ๊ะเออเอย
เอ้ยมาจากสิงคโปร์
ได้ได้
นั่นแน่ต้นอะไร ดูใบ เลียวเลียว
เฮ้ย
ลองตรงจังหวะหน่อย โอ้ นั่นแน่ต้นอะไร ดูใบ เรียวเรียว
อ๋อเขาเรียกว่าต้นส้มเสี้ยวจะเออเอยเอามาจากสิงห์ละครับโป
แน่ ได้ได้อันนั้นแหละต้นอะไร
ต้นไหนวะ
ดูใบมันไม่มีใบ
นั่นแต่ต้นตะไคร้จะเออเอยมาจากสิงคโปร์
เออเขาไปหมด
นั่นแหละต้นอะไร ดูใบของมันเรียวนิด สั้นหน่อย กุ่นนิดเลียวหน่อยขาดวิน อ่าปุปุอ่าพังพังอ่าเป็นรูโวและ นั่นแน่ต้นอะไร
ต้นตระกูลแกเหรอ
ทำไม เฮ้ย
อะ
โอ้อันนี้
เล่นต้นดูเฮ้ย
เออเออ
ร้องให้ได้
อ๋อเหรอ
ไม่ได้ดิพี่อย่ามามันไม่ได้แล้วพี่จะมาแบบนี้ไม่ได้พี่อย่างงอแง
มัน ยังอย่า
เออ
เมื่อกี้ผมยังยากเลยต้นอะไรเร็วๆส้มเสี้ยวส้มเสี้ยวผมยังแบบแต่มันก็ยัง
พานดิ ส้มเสี้ยวเออเขาเขานึกได้
เออ
ได้อะ
เอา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 ให้ได้
อ่า อ่าอ่า
แต่ถ้าลงได้นะ
อืม
เดี๋ยวฉัน เนี่ยฉันเลี้ยงหมอนวดเฮ้ย
เอ้ ย ขอบคุณมากขอบคุณมาก
จะขอบคุณทำไม ไม่ได้เลี้ยงแกฉันไปเลี้ยงหมอนวดนู่น ลงให้ได้ที่อายเขาอายเขานะ
เออ
นั่นแหละต้นอะไร ดูใบ กลมกลมจะกลมก็ไม่กลมจะเบี้ยวก็ไม่เบี้ยวจะเล็กก็ไม่เล็กมันจะยาวก็ไม่ยาวมัน ยังไงก็ก็ไม่รู้มันเอ๊ะมันปุ้นปุ้นแบบว่าเอ๊ะ ต้นอะไร
เออเอ้า
ขนุนน้อยหนาละพุทธามังคุดละมุดลำใหญ่ละมะเฟืองมะไฟละมะกรูดมะนาวละมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมถ้าเออเอ้ยมาจากสิงคโปร์
เฮ้ย โอ้ อุ้ยเก่งอ่ะ
ลงได้
ได้หมดเลยรวมตั้งหลายผลไม้หลายชนิด
เอามาทั้งสวนเลย
ต่อเป็นบทเป็นกลอนแล้วบางทีเขาเล่นเป็นลิเกมันก็มี
อืม อืม
ลิเกร้องได้ไหมลิเกลิเกลิเกสักกลอนนะลิเก
นะ
สวัสดีครับพี่น้อง
เป็น หน้าหวานหน้าหวานยิ้มยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มยิ้มให้ยิ้มให้ไม่ยก
เมื่อฟัง
แบบ ยิ้มเห็นฟัน
เออ
มาฟังผมร้องกันสักหน่อย ถึงเสียงจะไม่อร่อย
โอ้ยตาหวาน
มาฟังกันหน่อย เมื่อคืนผมฝันประหลาด
เออ
ฝันว่างูมาเลื้อยผาด มาที่ขากางเกง
อ่า
ผมจับตกใจตื่น ดูด้วยตาอ๋อ ของผมเอง
ด้นคำเลย
โดนด้วย
ว่าพอพอพอมาถึงแบบนี้เป็นลิเกอย่างนี้ใช่ไหม
เออเออเออ
ผมว่าวันนี้
คุณ
บางขุนพรหมเราเสนอมุกเก่าๆให้กับคุณผู้ชมได้ชมดีกว่า
เอ
เออ
อ
เรื่องราวของหนัง
เออ
เออ
เออแบบหนัง
เอามาล้อเลียนก็คือว่าล้อเลียนแต่ว่ามันเป็นที่แบบสนุกสนาน
ต้องโชว์แล้ว
เป็นละครเวที
ใช่
เป็นละครเวทีอาขอเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องที่จะดูละครเวทีวันนี้เราฟอร์มยักษ์ฟอร์มใหญ่เรียกว่าฉากไฟแสงสีเต็มเวทีขอเชิญท่านที่สนใจที่จะดูละครเข้ามาได้เลยครับตอนนี้โรงละครของเราเปิดแล้วครับเปิดแล้วครับท่าน
อ่า เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีเด็กในท้องดูฟรีไม่เสียสตังค์
อ่ะ อ่ะ ขอเชิญท่านมา
เฮ้ยเก๋เก๋
เออ
สวัสดีครับ
วันดี
คุณลุง มาจากไหนอะ
อ่ะมาจากสุพรรณ
โอ้สุพรรณ
สุพรรณ
เออ
คนสุพรรณพูดเพราะ
เฮ้ย เออ
อะไรวะ
ลุงป่าไม่เป็นไรเมื่อกี้ลุงทำอะไรอะ
เอาเห็นตึกมันสูงแล้วมันชั้นมันเยอะก็เลยยืนนับนับนับชั้นตึกอยู่
เฮ้ย ไม่
อะไรตกอะไร
ไม่ไม่ได้นะลุง
อะไรอะ
นี่ลุงไม่รู้เหรอเนี่ยลุงเข้ามาในกรุงเทพแล้วมายืนนับตึกนับเป็นชั้นๆอย่างนี้ไม่ได้ดูตำรวจอยู่ปะเนี่ยตำรวจ
ยังไง เฮ้ยเฮ้ยอย่าถึงกับตำรวจดิทำไม
เฮ้ย ไม่ ไม่รู้เหรอว่าใครมายืนนับตึกเนี่ยถ้าตำรวจเห็นเนี่ยเขาปรับนะ
ฮะ
ปรับชั้นละร้อย
เลอ
เออแล้วเมื่อกี้ลุงนับไปกี่ชั้นอะ
ฮะชั้นละร้อยเชียวเลย
นับไปกี่ชั้น
เอออ๋อนับไปห้าชั้น
ห้าชั้นเหรอ
เออ
อุ้ยถ้างั้นห้าชั้นเอางี้ก่อนไม่ต้องถึงตำรวจแล้วกันนะ เอามาสองร้อย เอาสองร้อยแล้วกัน
มาแจ้งตำรวจนะ
ให้ห้าร้อย
ห้าร้อย
อืม
เออผมว่ามันงั้นไม่ได้
เออ
ไม่งั้นเดี๋ยวถ้าตำรวจมาก็จะรู้ขอบคุณนะลุงนี่ดีเรื่องมันมันมันเสียเวลาเวลาตำรวจเขาจับ
งั้นถึงลุกขึ้นขึ้นขึ้นลงขึ้น ขึ้นลงขึ้นศาลหนักหนักกว่านี้
ไม่ได้ นี่นับไปตั้งห้าสิบชั้น
พวกเดียวกัน
ลุงลุงมาทำอะไรที่กรุงเทพอะครับ
ก็จะไปห้าล้าน
เอางี้ว่าลุงถ้าเกิดว่าเราจะไปหาหลานเนี่ยยังไม่ได้เวลาลุงนั่งดูละครพวกเราก่อนไหม
เออก็ตั้งก็ดีดิ
เฮ้ยไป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 
ค่าดูไม่เสียนะ
ค่าดูไม่เสียดูฟรี
เฮ้ย
แต่ค่าเก้าอี้สองร้อย
เสียเวลาจะได้ดู
สองร้อยนะ
อ่าเล่นไปเล่นไปเสียเวลาเสียเวลา
มันจะไปเสียเวลาอะไรก็จ่ายเงินแค่สองร้อย สองร้อยจะเสียเวลาอะไรก็หยิบ
ทำไม
เออไม่ต้อง
แบงค์ร้อยสองใบ
เสียเวลาก็ดูไปห้าไปก็ได้เล่นเลยก็ได้ แม่
แค่สองร้อยลุง
ยังยังยัง
เล่น
มันไม่ได้เสียเวลา ก็แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้ดูละครแล้ว
เออก็แป๊บเดียวไงก็บอกมันเสียเวลา
ก็จ่ายมาสิ
เองก็ไม่เชื่อ เสียเวลาก็ไม่เชื่อ
โอ้
เดี๋ยวลุงลุงขอโทษนะครับขอจับหน่อย โอ้ยังอีกตั้งขีดนึง
โอ้โหบอกแล้วมันเสียเวลา
เอาสามเรื่องวันนี้สามเรื่อง
สามเรื่องเท่าไหร่ร้อยหนึ่งเนี่ยเลย
ร้อยเดียวร้อยเดียวสามเรื่องร้อยนะเดี๋ยวจ่ายนะหนึ่งร้อย เรื่องแรกช้างเพื่อนแก้ว
โอ้โหได้เห็น
เคยเคยไหมนะช้างขี่ช้างแล้วช้างเป็นเพื่อน
เมีย
มีเคยดูหนังอินเดียใช่ไหมล่ะ
หนังอินเดีย
เคยดูใช่ไหมเรื่องที่สองชอบดูหนังผีไหม
ชอบ
แก้วขนเหล็ก
โอ้โห โบราณเลยเนี่ย
เรื่องที่สาม
เรื่องอะไร
อันนี้หนังชีวิต แก้วลืมหลัง
โอ้โห ฉันเป็นคนแม่ฉันเป็นคนที่ใจอ่อนซะด้วยเออ ฉากอะไรเศร้าๆเดี๋ยวร้องไห้นะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูสนุกก่อนดีกว่า
เรื่องแรกก่อนเลยลุง
อะไรนะเสนอมาได้ดี
หนังอินเดียเลยเรื่องช้างเพื่อนแก้ว
เป็นไงพระเอก
อมิตาภปัญจัน อ้าวเฮ้ย ไอ้ช้าง
ไอ้แก้ว
ไอ้เพื่อนรัก
ไอ้แก้วเพื่อนรัก
โอ้ยไอ้ช้างคิดถึง เกิน
เอ้ย
จำไอ้แก้วได้ไหม
จำได้ไอ้แก้วเพื่อน
โอ้โหงั้นไอ้ช้างไปหาอะไรกินกันดีกว่าเพื่อนรักของแก้ว
เอ้ย
ช้างเพื่อนแก้ว
เอ้ย
คิดถึงคิดถึงเลย
จบไปแล้วครับช้างเพื่อนแก้ว นี่ไปถอนฟันมาป่ะฉีดยาชาเลยน้ำยังไหลอยู่
นี่เรื่องอะไรเนี่ย
ช้างเพื่อนแก้ว
แก้วตรงไหนเนี่ย
เอาเมื่อกี้
ช้างช้างก็ไม่เห็นตะขา
เมื่อกี้ไอ้คนที่เดินเข้ามาชื่ออะไร
ช้างไอ้
ไอ้แก้ว แล้วเขามาเจอใคร
ไอ้ช้าง
แล้วไอ้ช้างกับไอ้แก้วเขาเป็นอะไร
พี่น้องกัน
อย่าฉีกสิ
อย่าฉีกดิไอ้ช้างกับไอ้แก้วเขาเป็นอะไร
เพื่อนกัน
ก็ใช่ไงก็ช้างเพื่อนแก้วถูกปะล่ะ
เออเว้ย
ไม่เป็นไรอย่าให้เสียเวลาเลยดีกว่านะคุณนะ
อืม
ดูเรื่องที่สองเลย
เรื่องเรื่องอะไร
ถ้าจำไม่ผิดฤทธิ์ลือชาเคยดูไหมเล่นอ่ะ
โอ้โห
โอ้ย
ไปพบกับหนังเรื่องนี้เลยครับเรื่อง แก้วขนเหล็ก
เฮ้ย หนังผีด้วย
ระวังนะ หนาวเลยหนาว
ชีวิตของไอ้แก้ว อยู่กับเจ้านายก็ไม่เคยมีความสุข ทำงานตั้งแต่เช้ายันเย็น ตั้งแต่เย็นยันเช้า ทำไม ทำไม แบกเหล็กขนเหล็กอยู่อย่างนี้วะ ชีวิตไอ้แก้วต้องมาขนเหล็กอยู่ทำไม
น่าสงสารว่ะ
จบไปแล้วครับแก้วขนเหล็ก
ก็
ไอ้แก้วใช่ไหม
ไอ้แก้วไง
ไอ้แก้วไง
มันขนเหล็กใช่ไหม
ครับ
ใช่ ไอ้แก้วเพื่อนไอ้ช้างเมื่อกี้นี่ไง
เรื่อง
แล้วเมื่อกี้มันขนเหล็ก
เออเสนอเรื่องอะไร
แก้วขนเหล็ก
อ่า
ช้างเพื่อนแก้ว
แก้วขนเหล็ก
แก้วขนเหล็ก
เอางี้ป่ะเรื่องนี้
เออเอาเอาเอาเปลี่ยนเรื่องอื่นแล้วกันนะ
เรื่องสามเลย
เออ
เป็นหญิงสาวผู้น่าสงสาร
โอ้อยู่กับยาย
อาภัพมากเด็กคนนี้
อยู่กับยายที่แรกอยู่กับยายไง
อยู่กับยายแล้วไง
ลายายเลี้ยงมันแต่เล็กอ่ะ
เออ
เลี้ยงแต่เล็กทีนี้ว่าเป็นเด็ก
กำพร้าพ่อแม่ใช่ไหม
ไม่ได้เรียนไม่ได้เรียน
เออ
เรียนหนังสือก็ไม่ได้เรียนอะไรก็เขาคงไม่มีตังค์นะยายก็รับจ้างถางหญ้าไปวันละไม่กี่บาทห้าบาทหกบาทเนี้ย
ไม่กี่บาทเอามาเลี้ยงดู
เอามาเลี้ยงดู
เรื่องคุณเนี่ยเล่านานกว่าเล่นอีกนะ
ไม่ไม่อธิบายให้ฟังไงอธิบายให้ฟัง
เรื่องนี้คุณต้องน้ำตาร่วง
แบบต่างจังหวัด
ใช่
แล้วอยู่กับยายใช่ไหม
เอาอยู่กับยาย
แล้วก็เด็กคนนี้ก็คือเป็นเด็กที่ขยัน
ใครโอ้ขยันกตัญญูด้วย
อ่า
วิ่งไปวิ่งมาจากโรงเรียนมาป้อนข้าวยายที่บ้านเนี้ย
ใช่ ยายป่วยนั่นมันอะไรวันลี เด็กหญิงวันลี
มึงดูอะไรมากมายเนี่ยโยก
นี่ก็อีกคนนึงไง
อีกคนหนึ่ง
นี่อีกคนนึงคนละคน
ไอ้นั้นวันลีไอ้นี่เขาชื่อแก้ว
เออแก้วแก้ว
ชื่อแก้วไปไปไปพบกับเรื่องนี้เลยดีกว่า
อ่ะดีดี
ชื่อเรื่องว่า แก้วลืมลังอ่าแก้วลืมลัง
อ่าเชิญ
จะหลุดมากจะหลุด
ดูวันนี้ได้ไหม
ได้เลยนั่งนี่เลยครับ
ได้ได้ได้
มันสูงหน่อย นี่อะไรแก้วเหรอเนี่ย
เดี๋ยวลองดูครับ
โอ้ยมีลังมาด้วย <laughs> โอ้โห
สวัสดีค่ะคุณน้า
มาดี
หนูชื่อแก้วค่ะ
เออมีลังมาด้วย อืม
ชีวิตของแก้ว
สงสาร
ผู้ชายเหมือนกันทั้งประเทศ
ทำไมเหรอคะนะ
เดี๋ยวลืม เรื่องมันจะจบ อยากเห็นนางเอกนานๆ
ผู้ชายเหมือนกันทั้งหมดคุณนะ
เออจ้า
ยามรักน้ำต้มผักก็ว่าหวาน
อืม
ยามช่างทองหยิบฝอยทองก็เป็นยาพิษ
อืม
รักกันใหม่ๆอะไรก็ เลิศ
อืม
พออยู่ด้วยกันนานๆสิ มัน
น่าชีวิตเธอน่าสงสารมากเลย นี่จะแยกกับมันแล้วเหรอ
หนูไม่อยากอยู่กับมันนะคุณนา
โอ้ยต้องอยู่ต้องอยู่กับมันอยู่นาน
ๆชีวิตของหนูหนูอยากจะตัดขาดจากชีวิต
อย่าคิดมากหนูไม่ต้องไปคิดมาก ก็อย่างเงี้ยผู้ชายก็อย่างที่หนูคิดนั่นแหละ
ชีวิตของแก้ว แกเบื่อที่จะอยู่กับพวกผู้ชายแบบนี้ แก้วอยากจะหนีมันไปจากชีวิต
แก้วลืมหลัง
เฮ้ยผู้ชายชั่ว
รู้ได้ยังไง ไม่ชั่วเสมอไปละ
มันไม่ใช่เหมือนอย่างลุง
เอาสิ อะไร
หนูบอกตรงๆนะหนูไม่อยากอยู่กับมัน
ยังไงก็แยกจากมันไม่ได้หรอก
จะไม่อยู่ทำไมล่ะจ๊ะ
ก็จบไปแล้วครับแก้วลืมลัง
อีแก้วลืมลังจนได้
จบแล้วครับจบแล้วครับคุณลุง
ลืมลังจนได้
ไว้วันหลังลุงมาดูละครของพวกเราใหม่นะครับ
ไม่มีอีกสักเรื่องเหรอ
อีกสักเรื่องนะครับ
อ่ะ
อยากดูหนังผีไหมครับ
เอออยากดูหนังผี
แสดงว่าติดใจละครของเรา
อ่ะ
แก้วขนเหล็กไม่น่ากลัว
ไม่น่ากลัวเอาดิมันน่ากลัวน่ากลัวหน่อย
ถ้าอย่างนั้นเอานี่ดีกว่าอดีตเนี่ยโด่งดังมากทำหลายช่องมากพบกับภาพยนตร์
เออ
ผี สยองขวัญ เรื่อง พูดแม่น้ำโขง
ไง
แม่น้ำโขง แม่น้ำโขง
ครับ นี่อีก
ไปไหนแล้ว จบไปแล้วจบไปแล้วพูดแม่น้ำโขง
ก็รู้ละ
นี่เขาพูด
หนังเรื่องอะไร
พูดแม่น้ำโขง
แล้วเจ้าพระยาไม่ได้
นั่นไง
เลย
นั่นไงลงละครเรา
ลงละครเขาเรียกว่าสามเรื่องสามบาทในสมัยก่อน
อันนี้แถมให้อีกเรื่องหนึ่ง
นี่แถมให้อีกเรื่องหนึ่งเป็นสี่เรื่องสี่
พูดแม่น้ำโขงด้วย
พูดแม่น้ำโขงด้วย ก็สนุกสนานกันนะครับ
มุกเก่าๆเราจะเปิดกุมุกเก่าได้ที่บางขุนพรหมทุกวันจันทร์นะครับทางช่อง Workpoint นะครับวันนี้พวกเราลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เหมยหลินด้วยสวัสดีครับโอ้โหสวยๆเซ็กซี่อย่างนี้แปลว่ามีความสามารถออชอบเล่นตลกไหมครับ
ครับ
เล่นได้ค่ะพี่
เออแล้วในชีวิตนี้อยากโดนตลกไหมครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ขวดเปล่าครับ
ครับค่ะ
นำผ้ามาคลุม
แล้ว
โอ๊ย
เปียหัวเปียหัว
เฮ้ย อัพดูได้
ฮะ
จะ
อะไรอะ
จะหาเหอะอะไรล่ะ